ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้ว ผมจะพามาชมต้นนางอั้วที่ได้มาปลูกไว้แล้วกลับมาแล้วก็ผมก็มาลงดินลงกระถางไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆกัน ผมจะพาไปดูลักษณะดอกนี่ ที่เขาว่าเหมือนคนผูกคอตายก็นี่นะครับนี่เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะของการ แลบลิ้นแล้วก็อ้าปากเหมือนคนกำลังขาดอากาศหายใจ แล้วก็มีเชือก จอดลงมาผูกมาจากคอ ต้นนี้ก็บานสวยมากกลิ่นก็เหมือนอย่างที่ผมว่าที่เหมือนน้ำมันมะกอก ส่วนตัวนี้ก็เป็นดอกกำลังตูมๆอยู่กำลังจะบานแล้วมีบางดอกก็บานขึ้นมาแล้ว สำหรับที่ผมรู้มาเขาบอกว่ามันจะมี2สายพันธุ์ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่ต้นใหญ่ต้นสูง ผมวัดดูไว้ต้นสูงต้นนี้ประมาณ ต้นนี้เมตรนิดๆได้เมตรกว่าๆได้ ตัวนี้ก็ได้มาหลายต้นพอสมควรอยู่เมื่อวันนั้นไปหามาอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ ผมปลูกลงดินไว้เรียบร้อยแล้ว ต้นก็สวยครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นในตำนานที่คนเขาเล่าลือกัน ที่สองชายหญิงไม่สมหวังในความรักบางงานเขาเลยไปผูกคอตายเดี๋ยวผมจะเล่าสั้นๆให้ฟัง พูดสั้นๆให้ฟัง แต่ก็ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าที่ผมเล่านี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงเพราะมันเป็นตำนานมาแต่ละคนเล่ามาก็ ไม่เหมือนกันอาจจะผิดเพี้ยนมาบ้าง สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ผมก็ดูฟังหลายคนเล่าแล้วก็ไม่เหมือนกันสักคนหรอกแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสำหรับที่ผมได้ยินจากคนเฒ่าคนแก่แถวบ้านผมได้ฟังได้เล่าเขามาบอกต่อกันมา ที่ฟังมาน่าจะเป็นตำนานของลาวครับ น่าจะเป็นตำนานของมาจากประเทศลาว ตำนานมาจากเขาเล่ากันว่ามีสองชาย สองหญิงสาวว่างั้นเป็นเพื่อนรักกัน ก็เลย ได้สัญญากันว่าถ้าเกิดว่า ทั้งสองนะมีลูก เป็นชายด้วยกันหรือหญิงด้วยกัน จะให้เป็นเพื่อนกันว่างั้น ถ้าเกิดว่าคนหนึ่งได้หญิงคนหนึ่งได้ชายก็จะให้แต่งงานกันโดยไม่มีข้อแม้อะไรเด็ดขาดว่างั้น พอต่อมาหลายปี ทั้งสองคน ก็พากันมีครอบครัวนะ ผู้หญิงทั้งสองคนก็มีครอบครัวมี จนได้ตั้งท้อง ขึ้นทั้งสองคนตั้งท้องขึ้นมาพร้อมกัน ทีนี้ตั้งท้องคนหนึ่งคนหนึ่งตั้งท้องชื่อลูก ชื่อ นางอ้วเขียมว่างั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะ อีกคนหนึ่งชื่อขุนลูหูลูว่างั้น อยู่มาวันหนึ่ง แม่ของนางอ้วเขียมเนี่ย แกก็เลยหิวนะคนท้องเนาะตามภาษาคนท้องก็เลยหิวผลไม้แหละ หิวมากๆเลยไม่รู้จะไปหากินที่ไหน ก็เลยนึกถึงเพื่อนกันแหละที่อยู่หมู่บ้านติดกัน แกมีสวนส้มอีกคนหนึ่งนะก็เลยไปขอ ก็เลยเดินทางไปขอส้มไปขอกินส้มกินผลไม้ที่นั่น ไปถึงก็ไปเจอสวนส้มไปเจอส้ม เต็มต้นเลย ลูกดกมาก แกก็เลยเดินไปก็ไปเห็นเพื่อนแล้วก็เลยขอ ว่าขอส้มนี้ตัวเองหิวมาก อยากกินผลไม้มาก ขอเพื่อนขอเอาไปกินได้ไหมว่างั้น ส่วนเพื่อนอีกคนก็นึกก็มองไปเห็นแหละต้นที่ตัวเองปลูกไว้นะมันก็เต็มต้นอยู่ แต่ก็เห็นแล้วก็นึกในใจว่า ส้มนี้มันยังไม่สุกพอที่จะให้กินได้ว่างั้น ที่ยังจะไม่ให้เพื่อนกินได้ถ้าเพื่อนเอาไปกินกลัวมันจะท้องเสียแล้วก็ลูกเพื่อนก็ท้องด้วยต่างคนก็ต่างท้องกลัวว่าจะเอาไปกินแล้วจะท้องเสียและจะทำให้มีผลกระทบต่อเด็กในท้องด้วย กลัวจะเป็นอันตรายกลัวเด็กในท้องด้วยแกก็เลยบอกว่า ส้มมัน นี้ยังให้เอาให้ไม่ได้หรอกให้กินไม่ได้หรอกว่างั้น ถ้าอยากกินก็ให้ไปหากินที่อื่น ที่นี่เอาให้ไม่ได้ ส่วนคนที่เป็นเพื่อนที่มาขอก็โกรธอะไรทีนี้ โกรธว่าเพื่อนรักกันตั้งนานและสัญญากันมานานแล้วไม่ให้ แกก็เดินทางกลับบ้านไป ระหว่างเดินทางแกก็พูดไปด้วยด้วยความโกรธก็พูดไปด้วยถ้าเกิดว่า ในคำสัญญาที่เคยให้กันไว้นั้นนะ ถ้าเกิดว่าต่อไปถ้าเกิดว่าลูกออกมาหรือเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม จะไม่ให้เป็นเพื่อนกันหรือเป็นญาติกันใยดีอะไรกันหรือเป็นแฟนกันกับคนที่เป็นเพื่อนกันคนนั้นเด็ดขาดว่างั้น นี่ต่อมาก็ ไม่ต่อมาประมาณ18 ปี ลูกที่ตั้งท้องไว้ก็พากันคลอดออกมา มาจนอายุได้18 ปี ก็พากันเป็นหนุ่มเป็นสาว สองคนนั้นก็ได้รักกันทีนี้ได้ไปเจอกันก็พบรักกัน รักกันก็ไปหา มาหาสู่กัน พ่อแม่ก็ห้ามปรามแหละ ก็เขาไม่ถูกกันนะพ่อแม่เขาก็ห้ามว่า ไม่ให้สองคนนี้รักกันเด็ดขาดว่างั้น แม่ของฝ่ายหญิง แม่ของนางอัวเขียม ห้ามเท่าไหร่ก็ห้ามไม่ฟังทีนี้ก็คนเขารักกัน ส่วนแม่ของนางอัวเขียมนี่แม่ของฝ่ายหญิงนี่ก็เลยหาผู้ชายมาให้ กลัวว่าเขาจะ ไปตามไปของกับ ครูรู กลัวจะ ไปกับคนที่ ตัวเองไม่ได้ชอบ เพราะเขาว่าไม่ถูกคอกันกับเพื่อนรักแต่ก่อนเก่ามาแล้ว ก็เลยหาผู้ชายให้ใหม่ หาหนุ่มมาให้ใหม่ ก็เลยจะบังคับให้นางอั้วเขียมนี่ไปแต่งงานกับ ขุนลางที่ผมจำมาชื่อว่าขุนลาง ก็บังคับให้เขาแต่งงานกัน ในคืนก่อนวันแต่งงานทีนี้ คืนก่อนวันแต่งงานวันหนึ่ง นางอั้วเขียมก็จะได้แต่งงานและแกก็ หนีออกไปเข้าป่าเข้าไปทีนี้เดินเข้าไปในป่า ตัวคนเดียวเดินไปหนีออกจากบ้านจากเมืองไป ด้วยความไม่ได้อยากแต่งงานกับขุนลาง เพราะไม่ได้ชอบขุนลางไม่ได้มีใจให้ขุนลางเลยมีใจให้คุณครูดูมากกว่า เมื่อไม่ได้สมหวังแม่บังคับก็หนีออกจาก บ้านจากเมืองไปเข้าไปในป่า จนไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดเขา น่าจะเป็นต้น จวงจันทร์ น่าจะเป็นต้นจวงจันทร์แต่ผมก็ไม่รู้ว่าต้นจวงจันทร์เป็นยังไง เขาก็เล่ามาผมก็มาเล่าต่อ ไปถึงต้นจวงจันทร์แล้วก็อธิษฐาน ว่า สาธุชาตินี้ ข้าพเจ้าไม่ได้สมหวังในความรักโดนกีดกัน จากแม่ผู้ซึ่งเป็นมารดา ให้ไม่สมหวังในความรักไม่ได้ โดยที่ไม่ได้มีใจให้กับขุนลางเลยแม้แต่น้อย ก็เลยเกิดคิดสั้นก็บอกกับต้นจวงจันทร์นั้นว่า ขอให้ต้นจวงจันทร์โน้มไปแล้วมาเกี่ยวคอนางดึงขึ้นไปทีเถิดว่างั้น พอนางพูดจบเสร็จแล้ว นางก็เลยใช้ ผ้าที่ติดตัวมา ไปเกี่ยวไปมัดกับต้นจวงจันทร์นั่นแหละ ในอีกข้างหนึ่งก็ เกี่ยวกับคอตัวเอง พอเช้าวันต่อมาถึงวันแต่งงานทีนี้ แม่ของนางอั้วเขียมเนี่ยก็หาแล้วทีนี้ก็ลูกสาวไม่เจอไม่รู้ไปไหนก็เลยหา พากันตามหากัน ทั้งบ้านทั้งเมืองออกตามหาไม่รู้ไปไหน ก็เลยจนไปเจอนางอยู่ใต้ต้นนั่นแหละห้อยอยู่ในต้นนั้น ห้อยอยู่ตรงต้นจวงจันทร์ ก็พากันร่ำไห้กัน แม่ของนางอั้วเขียมก็เลยได้เอานางลงมาจากต้นไม้ทีนี้ ก็เลยกอดลูกร้องไห้ไปด้วยก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่า จะรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็จะไม่บังคับให้นางแต่งงานกับขุนลางคนที่นางไม่ได้ชอบไม่ได้รักเด็ดขาด แต่ยังไงมันก็สายไปแล้ว พอข่าวนี้ก็ทราบไปถึง หูของคุณลูและคู่รักของตนที่นางแอบรักแอบชอบกันมานานแล้ว ตามไปถึงหูก็คลุ้มคลั่งแล้วทีนี้ ไม่รู้จะทำยังไงนางที่ตัวเองรักก็ได้ตายจากไปแล้ว ก็เกิดการคิดสั้น ก็เลยใช้มีดที่ตัวเองพกไว้นั่นแหละแทงคอตัวเองก็เลยตายดับตามไป ทั้งสองคน โดยความเข้าใจผิดที่ ของพ่อแม่แท้ๆก็เลยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ และทีนี้ผลกรรมที่นางได้ผูกคอตาย นางอ้วเขียมได้ผูกคอตายก็เลยเขาก็เลยเชื่อกันว่า ด้วยผลกรรมนั้นก็เลยให้มาเกิดเป็นต้นนี่แหละครับ ต้นนางอ้วตามที่ อยู่ต่อหน้า ผมนี่เลย เดี๋ยวจิ้งจกมาจากไหนเนี่ย ผลกรรมก็เลยให้มาเกิดเป็นต้นนี้ ในส่วน ขูรูก็ไปเกิดเป็นต้น ขูรูว่างั้นแต่ผมยังไม่รู้ว่าต้นขูรูมันคือยังไงก็ยังไม่ได้ดู แต่ต้นนี้ผมเคยเจอตั้งแต่เด็กแล้วแหละ ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย ประมาณ10 กว่า 10ผมประมาณจะ20 ปีได้ละ แต่ก่อนก็เคยเจอก็เป็นต้นสวยอยู่ แต่ ตอนนี้นานมาแล้วก็ไม่ได้เจอตั้งนานแล้ว ก็เลยไม่ได้นึกถึงเลยว่ามันมีต้นอันนี้อยู่ มันอยู่มาวันหนึ่งก็เลยนอนคิดไปคิดมานึกถึงว่าเจอต้นไอ้นี้อยู่ก็เลยไปหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนมาวันนี้ก็เลยมาหาก็เลยไปเจออยู่ เยอะเหมือนกันหลายต้นเหมือนกัน ผมนับดูก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10ต้นพอดี ไม่ใช่สิ11ที่มันเป็นหัวอยู่ ต้นนี้มันจะเป็นหัวลงดิน สำหรับถ้าใครสนใจหรืออยาก ติดต่อหรืออยากสอบถามอะไรเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ทิ้ง ID LINE ไว้ให้ ก็โทรมาสอบถามกันดู หรือว่าใครที่เคยฟังตำนานมายังไงก็ ช่วยคอมเมนต์ให้ผม ด้วยถือว่าแบ่งปันความรู้กันผมก็ไม่ มันก็มันเป็นตำนานมาก็ผมเคยได้ยินมาแบบนี้ก็ต้องเล่าไปแบบนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือจริงไหม ตามท่านที่เราเฒ่าผู้แก่เขาได้เล่ากันมา ก็อาจจะตำนานก็อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างตามที่คนเคยเล่าต่อกันมาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนแต่เขาว่ามันเป็นเมือง อยู่ที่ประเทศลาวว่างั้น ผมได้ยินมาก็เลยมาเล่าต่อกันถือว่าแบ่งปันความรู้กัน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ จบเพียงเท่านี้และถ้าใคร ยังไม่ได้ติดตามก็ขอให้ติดตามให้ผมด้วยกดไลค์กดอะไรให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ